สวัสดีทุกท่านวันนี้กับผมเบนฟิลลิปอีกเช่นเคย ก่อนที่เราจะวางแผนแกล้งเอเลียสนั้น มันแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนจะต้องกดไลค์ก่อน และการกดไลค์ของทุกคนนั้นจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน แผนของเราก็คือให้เอเลียสนั้นช่วยขนของเข้าตู้คอนเทนเนอร์ จากนั้นก็ล็อกเขาไว้ โดยก็ให้เขาใช้ชีวิตในนั้นนั่นแหละ แต่เราก็มีเพื่อนให้เขาซึ่งอาศัยอยู่ในนั้นหนึ่งคน การยัดใส่ตู้คอนเทนเนอร์และทิ้งไว้นั้น มันเป็นไอเดียที่ยังไม่แจ่มพอ เราเลยจะส่งเขาไปต่างประเทศ เขาจะได้เจออะไรใหม่ๆ ซึ่งใช่เราจะแพ็คเขาด้วยตู้คอนเทนเนอร์ และตากล้องคลาวของเราจะเป็นคนร่วมมือด้วย นายก็แค่ให้เขาเข้าไปแล้วปิดไว้ มันไม่ยากใช่ไหมล่ะ นั่นคือหน้าที่ของนาย เอลิสจะได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปอย่างไกลโพ้น ซึ่งเขาจะไปโผล่ที่ไหนนั้น ก็รอลุ้นเอาละกันนะ ฉันอยากจะบอกนายว่า เอเลียสนายนะ เป็นน้องชายที่เยี่ยมยอดมาก งั้นโชคดี ขอโทษน้องชาย
ทำไมมึงไม่ยกเองวะ
เฮ้ยจะถือกล้องอยู่ยกไม่ได้เอเลียส
นี่
ฉันผิดตรงไหนเหรอ
ไม่ผิดก็ได้วะ กูไม่รับผิดชอบด้วยจะบอกให้รู้แต่ว่ามายกให้ก็พอแล้วลบดิวะ วางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยปิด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 ขอโทษน้องชาย
เปิดนะเว้ยข้าวแต่กูออกไปแล้วกูจะไปเผาบ้านมึงเพราะฉะนั้นถ้าเปิดตอนนี้จะลดเหลือแค่ห้องน้ำข้าวกูเอาจริงนะเว้ย ไอ้ข้าว เอาอย่างเงี้ยถ้ามึงไม่เปิดของอะไรนี้กูจะยกขึ้นมาแล้วทุ่มมันโพเดียมเลยได้ยินกูไหมเนี่ย เปิดได้วะ สวยซ้ำสวยซ้อน ทำไมกูต้องโง่โง่ที่ต้องโดนหลอก ไม่รู้ว่าของใครแต่ถ้ากูศูนย์กูใส่หมด อยากคิดเก๋ากับป๋า เอ้ ถ้ามึงเป็นไอ้เบนละก็กูจะจับมึงทุ่มแบบโพเดียม ไอ้แม่ ยับเฮ้ย กูจะออกไปจัดการมึงพับใส่กระเป๋าตัวนั้นแล้วก็เตะเข้าสักปาบ จากกระเบืองั้นเหรอมันเป็นอาวุธของพระเจ้าแน่ๆเลย อ๋อนี่มึงกลัวกูไม่ได้ดูละครเหรอเนี่ยหวังดีจังเลย มึงให้กูเสียบกูรู้ตูตัวเองแล้วเปิดงั้นเหรอ มันจะขี้ออกได้ไงล่ะในเมื่อมันไม่มีประโยชน์ ก็ต้องทำลายเท่านั้นแหละ โอ้ทีวีมันก็ใหญ่อยู่นะแต่มันยังไม่แข็งพอนะสิวะ
เอ๊ะอะไรล่ะเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยนายคือเพื่อนฉัน ฉันไม่เพื่อนแล้วนายมาเป็นเพื่อนฉันใช่ไหมดีจริงๆเลยอยู่โดดเดี่ยวมานานแล้วทำไมทีวีมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ไอ้สากกระเบือนี่มันทุบเอง
โอ้ยตายตายแล้วนี่ไว้ตำตูดตัวเองทุกวันเลยเนี่ยมาบอกมันมาต่อยเดียวกันเลยเมื่อต้องปกป้องมัน
เฮ้ยมันกลัวเหรอวะผมว่าไอ้สากกระเบือนี่มันไม่ค่อยสู้หรอก
นี่มันกล้าดียังไงทุบทีวีของฉันเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนลูกเพ่ผมว่าไอ้สากกระเบือมันน่าจะสำนึกผิดแล้วล่ะ
บอกมันด้วยอย่าเก๋า
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอน
ฉันรู้แล้วจะสั่งสอนมันยังไงนี่เลยข้าวสารเสก
เฮ้ยสากอยู่ในมือโอ้โห
เป็นไงเล่า ข้าวสาร 3,000 ปี
กินเน่าขนาดนี้ก็ไม่ใช่3,000 ปีแล้วล่ะ
เอาแล้วเราได้ปัดเป่าแล้วก็ต้อนรับนายเข้ามาแล้ว
ฉันไม่ได้ตั้งใจเข้ามานะไอพี่ชายบ้ามันแกล้ง
ถ้านายจะอาบน้ำมาอาบตรงนี้ได้ส่วนนี้เป็นส่วนห้องน้ำที่เรียบง่ายนะ
ฉันไม่คิดจะอยู่ตรงนี้นานหรอกฉันจะต้องออกไปแล้วเร็วนี้ให้ได้เลย แล้วนายไม่ออกไปเหรอฉันจะไม่ขออยู่ตรงนี้แน่ๆเลยล่ะจะบอกให้เพราะฉันมีสิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือเอาปลั๊กไฟไปทิ่มจมูกไอ้ขาวทำไมอยู่ดีๆมันก็หนาวแล้วเนี่ย
อ้าวเนี่ยปลาทอดนะเป็นรสสาหร่ายด้วยล่ะ
มันจะกินได้ไหมนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงยังกินไปยังไม่ตายเลย
กินเพื่ออยู่
นั่นแหละนั่นแหละพ่อหนุ่มเคี้ยวมันแล้วก็ตามไปด้วยน้ำเลยเนี่ยน้ำผลไม้
มาตัวนี้ค่อยน่ากินหน่อย
ดื่มเข้ามาเลย
เพื่อ
ยังไม่ทันกินก็สำลักแล้วเหรอ ก็ค่อยกินมันเข้าไปไม่ต้องเลบนั่นแหละอย่างนั้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้ำผลไม้มันอยู่อีกลังนึงนะอันนั้นมันน่าจะเป็นซันไลท์
ผุย คิกขี้นะเพื่อนยาก
เค้กเค
You do love me
Do you love me เคเค
Do you love me
Do you love me
I'm you lying
พอเราท้า สิ
Say you never ever leave
นั่ นรีบ
เสียงอะไร ตู้นั้นจะส่งถึงแล้วมีใครอยู่ไหมช่วยด้วยครับ
เฮ้ยอย่าวู่วาม
โอ๊ย
ทำไมนะไม่หำชนแทนล่ะเพื่อน <laughs> แต่หำจะหักไม่ต้องหรอก นี่มึงบ้าพละกำลังหรือเปล่าเนี่ยห้องมันยิ่งรกๆไม่ได้จ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดเลยทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากฮะ
เดี๋ยว ที่นี่ไม่ใช่บ้านของฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะไปอยู่ที่นี่เด็ดขาดเชิญอยู่คนเดียว
โอ้ผ้าขาวม้าเปื้อนหมดเลย ฉันว่าเราขึ้นเตียงแล้วก็ไปนอนกันดีกว่านะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับสินค้าของเราเนี่ย
ว้าผมไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่องได้ไงพวกนายอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
ผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำลายผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นล่ะ
เฮ้ยทำก็ยอมรับไป
โอ้โหมึงเนี่ยเอาตัวรอดชิบหายเลย
ถ้ามีหลักฐานว่าเราเป็นคนทำนะ
ทีวีมันแตกเองต่างหากล่ะ
ทีวีที่ไหนมันแตกเองได้
รอฉันอยู่ที่นี่แป๊บหนึ่งก็แล้วกันฉันจะไปเรียกตำรวจ
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะเว้ย
โอเคผมจะจับเขาไว้เองครับ
ไว้กูไม่อยู่ละโอกาสนี่แหละกูประเทศไหนก็ไม่รู้วิ่งก่อนละช่วยด้วยครับ
จะพาฉันไปไหน
ไปไหนก็ไป